หมูกระจกค่ะ หมูกระจก สูตรแม่ Lamduan เอง กรอบแซ่บเวอร์ค่ะ สดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ หมูกระจกนะคะ อืม แซ่บจริงๆค่ะ ง่ายๆนะคะ หมักหมูไว้เลยนะคะ เนี่ยหมักหมูไว้แต่เมื่อวาน ในหมูก็จะมีรสดีเกลือผงชูรสน้ำตาลพริกไทย หมักไว้ข้ามคืนนะ แล้วตอนเช้านี้เราก็มาเอาแป้งข้าวเจ้าผสมลงไป พร้อมกับน้ำปูน นี่ค่ะ แล้วก็จัดการทอดเลยแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าใครอยากลองทำเนาะ ไม่หวงสูตรค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดี อะไรที่เราชอบนะ อย่าท้อ ครั้งแรกมันอาจจะไม่ ไม่สำเร็จหรือไม่เป็น อย่าท้ออย่าแท้นะคะ สู้ๆนะคะเพื่อนๆ ช่วงโควิด ช่วงโควิดนี้ Lamduan ก็ได้วิชาเยอะมาก เพราะว่าบางทีเราหาอย่างหมูกระจกเนี่ยหาซื้อกินไม่มีนะที่นี่ ต้องหัดทำเอง ก็อาจารย์ YouTube มันก็จะหลายอาจารย์หน่อยใน YouTube เนาะ แต่เราก็เลือกเอาที่เรามีวัตถุดิบ มันเหมาะสมกับท้องถิ่นว่าเรามีอะไร บางทีมันก็ไม่ได้มีครบอย่างใน YouTube ที่เขา เขาเอ่อทำให้ดูเนาะ สมมติว่าบางคนไม่มีน้ำปูนก็ได้ ไม่มีน้ำปูน ให้ใช้แป้งมันแทนนะ ถ้าไม่มีน้ำปูน แป้งมันผสมแป้งข้าวเจ้าแทน หมัก หมักไว้นะ อย่าเพิ่งใส่แป้งนะ
พลเมือง
เวลาเราจะทอดค่อยเอาแป้งมาใส่
เฉลี่ยทุกชีวิต
เวลาจะทอดค่อยใส่แป้งเนาะ ดูค่ะ
ในยุคใหม่ค่ะ
นี่เลยนะคะ
เข้าใจต่างจังหวัดในมุมมองใหม่
แหมเสียงทีวีก็ดังจัง โอ้นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ
และการปรับตัวของคนในท้องถิ่นท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลง
ระวังมันจะฟูมเท่านั้นแหละ เพราะฟูมเพราะอะไร เพราะมันจะมีน้ำปูนใสอยู่ในนี้
Local List ชีวิตนอกกรุง
มันจะทำให้น้ำมันฟูม พยายามปรับเตาให้ได้ ตอนนี้ก็เปิดไฟแรง พอเขาได้ที่แล้วก็ผ่อนเตาเห็นไหม มันจะฟูมเลยอย่างนี้เลยค่ะ ระวังนะ เพราะว่าน้ำปูนใสอ่ะ มันจะทำให้น้ำมันฟูม ล้นกระทะเลยแหละ ระวังตรงนี้แค่นั้นเอง ได้ละ ก็ ปล่อยไว้แบบนี้เลย โอเคนะคะสำหรับเพื่อนๆใครที่อยากทำ กินเองค่ะ